ก็นี่แหละครับ แมวกับอยู่ด้วยกันครับ แมวกับหมาอยู่ด้วยกันครับนะครับ เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันครับ เขาไม่เคยกัดกันครับเนี่ย ตั้งแต่เล็กครับ ตั้งแต่เล็กจนโตครับเนี่ย เขาอยู่ด้วยกันเนี่ย เขาไม่เคยกัดกันเลยครับเนี่ย เนี่ยผมให้พี่น้องได้ดูครับเนี่ยครับ เนี่ยเขาไซขนให้แบบนี้ตลอดครับ ตั้งแต่เล็กจนโตครับ ไปแล้ว เนี่ยเหมือนกันครับ แม่มันก็เหมือนกันครับ อ่ออนล้อก็ไซขนให้เหมือนกันครับ ลานั้นนะครับ เนี่ยแม่ อันนี้ครับ เขาไซขนให้ตลอดครับ เขาไม่เคยกัดกัน เขาไม่เคยนั่นเลยครับ ไม่เคยกัดลง เขาเล่นกันตลอดครับ นะครับ เดี๋ยวถ้ามีภาพดีๆ หรือว่ายังไง เดี๋ยวค่อยอัดให้ใหม่ดูอีกทีครับ